สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวรอบโลกกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ วันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผล คุณจำเริญตันสมบุญ คุณรัตพลอ่อนสนิท และคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยนะครับ มาร่วมพูดคุยข่าวกันในวันนี้นะครับ สี่ คนเลยทีเดียว วันนี้นะครับ เรื่องแรกที่เราจะคุยกันก็เป็นเรื่องที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในเมืองไทยนะครับ เรื่องของโรงงาน เกิดไฟไหม้นะครับ โรงงานสารเคมี แล้วก็ ส่งผลกระทบมากมายหลายด้าน ซึ่ง ล่าสุดทางกลุ่มสิทธิมนุษยชนของอาเซียนก็ได้ออกมาเรียกร้องนะครับ ให้รัฐบาลไทยเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสารเคมีที่รั่วไหลออกมาจากเหตุการณ์นี้ด้วย เชิญคุณรัฐพลครับสำหรับเรื่องนี้
ครับข่าวที่เป็นรายละเอียดของเรื่องนี้เนี่ยคิดว่าผู้ติดตามที่เมืองไทยคงจะทราบหมดแล้วเราวันนี้แค่จะมาบอกนะครับว่าทางสำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งนะครับ เอ พี Reuters แล้วเมื่อวันก่อนก็เห็นบนหน้าของ Washington Post นะเอาข่าว เอ พี มาลงพูดถึงเหตุการณ์นี้นะครับจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าล่าสุดเป็นอย่างไรนะที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานผู้ที่เกาะติดที่เมืองไทยเนี่ยคงได้ทราบรายละเอียดแต่ว่านี่จะสรุปสั้นๆแล้วกันว่าสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไทยนะครับได้เดินหน้าควบคุมสถานการณ์ของโรงงานผลิตโฟมที่ระเบิดในจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับหลังจากสามารถดับไฟไปได้แล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันจันทร์นะฮะขณะที่หน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนของอาเซียนก็ได้เรียกร้องให้มีการเปิดเผยรายละเอียดนะฮะของสารเคมีที่รั่วไหลในเหตุการณ์นี้นะครับรายงานระบุครับว่าทีมงานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยใช้เวลานานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการดับเพลิงที่ปะทุขึ้นมานะจากเหตุระเบิดผลิตโรงงานผลิตโพลีสไตรีนโฟมนะฮะเกิดขึ้นก่อนรุ่งสางวันจันทร์แล้วก็มีการระเบิดรอบใหม่ในช่วงเย็นของวันอังคารอีกด้วยนะครับ เหตุระเบิดครั้งนี้เนี่ยส่งผลให้บ้านเรือนหลายหลังนะฮะได้รับความเสียหายโดยเจ้าหน้าที่ก็ประเมินว่ามีบ้านราว เจ็ดสิบ หลังนะได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศได้ข้อมูลจากอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับซึ่งเปิดเผยว่าทางหน่วยงานนั้นได้ทำการทดสอบคุณภาพอากาศแล้วก็น้ำในที่เกิดเหตุนะแล้วก็กำลังพิจารณาลดรัศมีของบ้านเรือนที่ควรอพยพนะเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนบางส่วนนั้นสามารถเดินทางกลับบ้านของตนได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก่อนหน้านี้ก็อพยพจากพื้นที่ดังกล่าวนะ
ครับ
อย่างไรก็ดีนะครับได้เตือนนะครับว่าฝนที่เริ่มตกลงมาตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันอังคารนั้นอาจจะช่วยชะล้างสารเคมีที่รั่วไหลออกมาจากโรงงานนั้นแต่ว่ากลับไปลงสู่แม่น้ำในพื้นที่ก็จะได้ผลกระทบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะเดียวกันครับกลุ่มสมาชิกรัฐสภาอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชนนะชื่อภาษาอังกฤษว่า
ครับ
ASEAN Parliamentarians for Human Rights เนี่ยได้เรียกร้องให้รัฐบาลไทยเร่งเปิดเผยข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสารเคมีจากโรงงานแห่งนี้ที่ถูกเผาไหม้แล้วก็รั่วไหลออกมานะครับรวมทั้งข้อมูลที่เกี่ยวกับการปนเปื้อนต่างๆที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุนี้ต่อสาธารณะด้วยครับคุณสมพศ
ครับผมนั่นก็เป็นความคืบหน้านะครับเป็นมุมมองที่มาจากสื่อต่างประเทศเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในเมืองไทยนะครับไปกันต่อเลยนะครับสำหรับเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้ผมจะมีหลายประเทศหลายแง่มุมมาพูดถึงนะครับเริ่มกันที่รัสเซียก่อนนะครับรัสเซียตอนนี้รายงานตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เสียชีวิตในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับ คือมากที่สุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือรายวันเนี่ยเมื่อวันวันอังคาร รัสเซียมีผู้เสียชีวิต เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมของรัสเซียตอนนี้เนี่ย เกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนแล้วนะครับส่วนตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ของรัสเซียนะครับ สองหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด รายในช่วง หนึ่ง วันนะฮะแล้วก็ ทำให้ตัวเลขผู้ป่วยสะสมในรัสเซียเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่มากกว่า ห้าล้านหกแสน รายนะครับในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยรายใหม่ที่อยู่ในกรุงมอสโกถึง ห้าพันห้าร้อย รายนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่กำลังมีการระบาดอย่างหนักโดยเฉพาะในกรุงมอสโกนะครับ ในขณะเดียวกันทางการรัสเซียก็พยายามที่จะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับตอนนี้มีการฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ แปดแสนห้าหมื่น คนซึ่งก็ยังถือว่าเป็นอัตราการฉีดวัคซีนที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศนะครับถึงอย่างไรทางรัสเซียทางการรัสเซียก็ออกมายืนยันนะครับว่าการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชากรรัสเซียก็เป็นหัวใจสำคัญของการต่อสู้กับโรคระบาดนะครับ ถึงกระนั้นโฆษกรัฐบาลรัสเซียเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ใช้มาตรการปิดพรมแดนของประเทศนะครับก็ยังจะเปิดพรมแดนให้สามารถเดินทางข้ามได้อยู่นะฮะแล้วก็ให้สิทธิ์ในเขตปกครองต่างๆเนี่ยตัดสินใจกันเองว่าจะทำอย่างไรภายในเขตปกครองของตัวเองนะฮะ จากรัสเซียไปต่อกันที่เยอรมนีเยอรมนีนี่แม้ตัวเลขการระบาดโดยเฉพาะผู้ติดเชื้อโควิดที่กลายพันธุ์นะครับสายพันธุ์เดลต้าซึ่งพบครั้งแรกที่อินเดียเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นแต่ว่ารัฐบาลเยอรมนีก็กำลังที่จะผ่อนคลายมาตรการจำกัดต่างๆมากขึ้นนะครับโดยล่าสุดเนี่ย ผู้ที่เดินทางมาจากห้าประเทศนะฮะจะ ได้ได้ผ่อนคลายข้อจำกัดหมายความว่าห้าประเทศนี้ซึ่งได้แก่อังกฤษโปรตุเกสรัสเซียอินเดียและเนปาลเนี่ยถ้าเดินทางเข้าไปในเยอรมนีเนี่ยเขาจะ จากที่ต้องกักตัว สิบ วันโดยไม่มีข้อแม้อะไรเลยคือเดินเข้าไปทางเข้าไปเนี่ยต้องกักตัว สิบ วันตอนนี้เนี่ยถ้ามาจาก ห้า ประเทศนี้แล้วผ่านการฉีดวัคซีนครบแล้วไม่ต้องกักตัวนะครับก็ถือเป็นการผ่อนคลายให้กับ ห้า ประเทศนี้แน่นอนก็จะมีการผ่อนคลายให้กับหลายประเทศตามมาเรื่อยๆโดยดูที่การระบาดภายในประเทศต้นทางนะครับว่ามีการระบาดน่ากลัวแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนนะครับ อีกประเทศหนึ่งนะครับอังกฤษก็เริ่มที่จะผ่อนคลายมาตรการนะครับโดยวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมทางนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอริสจอนสันก็บอกว่าจะผ่อนคลายมาตรการบังคับหมายความว่าต่อไปเนี่ยไม่บังคับให้ประชาชนสวมหน้ากากเวลาอยู่ในอาคารหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามก็คือสามารถถอดหน้ากากได้อันนี้ก็ เป็นความพยายามอีกด้านหนึ่งของรัฐบาลอังกฤษ ไปต่อกันที่เรื่องของวัคซีนบ้างนะครับ วัคซีนตอนนี้เป็นที่ต้องการของหลายประเทศมากนะครับประเทศที่ กำลังเกิดปัญหาการระบาดหนักๆเนี่ยตอนนี้ก็ต้องการวัคซีนอย่างยิ่ง ล่าสุดนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นเปิดเผยว่าญี่ปุ่นจะบริจาควัคซีนของ แอสตราเซเนกา นะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนโดสให้กับไต้หวันภายในสัปดาห์นี้โดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วกรุงโตเกียวก็เพิ่งบริจาควัคซีนให้กับไต้หวันหนึ่งล้านสองแสนโดส นอกจากนี้ญี่ปุ่นก็จะบริจาควัคซีนของ แอสตราเซเนกา เนี่ยให้กับฟิลิปปินส์และก็ประเทศไทยในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับจำนวนหนึ่งล้านโดสให้กับแต่ละประเทศ ก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นก็บริจาคให้กับเวียดนามอินโดนีเซียและก็มาเลเซียไปแล้วนะฮะอีกด้านหนึ่งคือรัฐบาลของอิสราเอลกับเกาหลีใต้ประกาศแผนแลกเปลี่ยนวัคซีนระหว่างกันนะครับโดยอิสราเอลเนี่ยจะให้วัคซีนให้ของไฟเซอร์นะครับให้เกาหลีใต้ไปก่อน เจ็ดแสน โดสก่อนสิ้นเดือนนี้แล้วเกาหลีใต้ก็จะส่งคืนวัคซีนของไฟเซอร์จำนวน เจ็ดแสน โดสกลับไปให้กับอิสราเอลภายในเดือนกันยายนนะฮะก็เหมือนกับเกาหลีใต้เนี่ยยืมวัคซีน ไฟเซอร์ เจ็ดแสน โดสมาจากอิสราเอลก่อนแล้วก็จะส่งคืน
อืม
ภายในเดือนกันยายนนะฮะนั่นก็เป็นความคืบหน้าทั้งหมดในด้านต่างๆนะครับเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ซึ่งก็รวมถึงวัคซีนด้วย พูดถึงโควิด สิบเก้า อีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวกับเมืองไทยแล้วก็ถูกจับตามองอย่างมากมีการเปิดตัวไปแล้วก็คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มีรายงานพิเศษนะครับคุณรัฐพลจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่ ผ่านเข้าไป ในโครงการนี้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์การเข้าประเทศไทยเชิญครับคุณรัฐพล
ครับพาดหัวว่าเอ่อเรื่องเล่าจากกระบะทรายภูเก็ตแล้วกันนะครับ คุณคุณเจนีนภักดีธรรมนะผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มแรกๆที่เดินทางเข้าเกาะภูเก็ตนะภายใต้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะฮะท่านผู้ติดตาม วี โอ เอ ก็คงทราบแล้วล่ะคือโครงการนำร่องนะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเดินทางได้ค่อนข้างที่จะเสรีนะถ้าผ่านกฎหรือว่า
ครับ
qualify ในเรื่องสุขภาพแล้วก็มีหลักฐานว่าปลอดภัยไม่ติดเชื้อและพร้อมที่จะตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะคุณเจนีเนี่ยได้ไปคุยกับนักท่องเที่ยวนะ หลายคนเลยทีเดียวนะฮะโดยคนหนึ่งเนี่ยพูดถึงเรื่องของความยากลำบากที่ต้องลุ้นระทึกจนถึงนาทีสุดท้ายนะเพราะว่าเอกสารฉบับหนึ่งที่จะเข้าประเทศไทยเนี่ยที่เรียกว่า Certificate of Entry เนี่ย ได้กันจนเรียกว่าไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางนะ
อืม
โดยนักท่องเที่ยวคนหนึ่งจากอเมริกานะชื่อทาลิชาเจอร์เมนเดินทางจากสนามบิน เจ เอฟ เค เนี่ยบอกว่าตัวการยื่นขอ ซี โอ อี หรือว่า Certificate of Entry ของเธอเนี่ยกว่าจะทราบผลเนี่ยถูกปฏิเสธไปหกครั้งนะเนื่องจาก
อืม
ระบบล่มหรือว่าปัญหาด้านเอกสารจะแพ็คจริงๆก่อนเดินทางในแค่แปดชั่วโมงเท่านั้นนะก่อนเครื่องออกแต่ก็เดินทางมาแล้วเธอบอกว่า ชอบใจในบรรยากาศการต้อนรับนะฮะอีกคนหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจากฝรั่งเศสที่คุณเจนินไปสัมภาษณ์มานะชื่อทัวยังนะบอกว่า ก็ใช้เวลาในการตัดสินใจเนี่ยยี่สิบชั่วโมงนะฮะหลังจากทราบว่าได้ ซี โอ อี แล้วก็ต้องเดินทางออกมาเลยนะคนนี้ชอบประเทศไทยมากบอกเดินทางมาแล้ว เจ็ดถึงแปด ครั้งนะมาแทบทุกปีนะแล้วก็ ติดใจนะที่จะเดินทางมา ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวผู้ประกอบการเองนะครับ สมาคมนักการท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตก็เล่าให้เราฟังเหมือนกันนะว่ากฎบางข้อเนี่ยทางผู้ประกอบการก็เพิ่งทราบนะเช่นการจ่ายสตางค์สำหรับการเช็ค ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยตัวนักท่องเที่ยวต้องยืนยันหลักฐานว่าได้วางเงินก้อนนี้กับโรงแรมนะว่าจะตรวจสามครั้งอะไรเหล่านี้นะครับ ล่าสุดนะครับก็มีการสรุปตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับตั้งแต่เปิดวันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงหกกรกฎาคมเนี่ย บอกว่ามีนักท่องเที่ยวมาแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคนครับคุณสมพศ
ครับผมขอบคุณครับก็เป็นโครงการที่หลายๆฝ่ายก็ตั้งความหวังไว้นะครับว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของธุรกิจนี่นะฮะตอนนี้ก็ อาเซียนนะครับแล้วก็ plus five นะครับอีกห้าประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะมุ่งหน้าให้สัตยาบันข้อตกลง อาร์เซป นะครับแต่ก็มีความเห็นของผู้เชี่ยวชาญการค้าที่ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เชิญ คุณจำเริญครับสำหรับประเด็นนี้ครับ
ครับเมื่อปลายปีที่แล้วเจ้าหน้าที่การค้าของอาเซียนซึ่งมีสมาชิกสิบประเทศกับประเทศคู่ค้าห้าราย ประเทศคู่ค้ากับอาเซียนห้ารายก็มีออสเตรเลียมีจีนมีญี่ปุ่นนิวซีแลนด์เกาหลีใต้เนี่ยก็ได้สรุปข้อตกลงการเจรจาการค้าอาเซียนนะครับ ทีนี้การสรุปข้อตกลงการค้าอาเซียนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเอามาใช้ปฏิบัติได้เพราะว่ามันเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศก็จะต้องให้ สภานิติบัญญัติให้สัตยาบันรับรอง ซึ่งจนถึงขณะนี้เนี่ยก็สองประเทศของสมาชิกอาเซียนให้สัตยาบันรับรองข้อตกลงอาเซบไปแล้วแล้วก็ประเทศคู่ค้าห้าประเทศก็มีสองรายคือจีนกับญี่ปุ่นให้สัตยาบันรับรอง ตามเงื่อนไขเนี่ยข้อตกลงนี้จะนำมาใช้บังคับได้เนี่ยจะต้องมีประเทศสมาชิกของอาเซียนหกประเทศ
ครับ
แล้วก็ประเทศคู่ค้าสามประเทศที่ให้สัตยาบันรับรองก็ถึงจะนำมาใช้ได้ก็ตอนนี้กระบวนการให้สัตยาบันก็ยังดำเนินไปอย่างก็ยังไม่รวดเร็วเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าคาดว่าเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยมีการให้สัตยาบันรับรองนำข้อตกลงอาเซบมาใช้เนี่ย ข้อตกลงการค้าเสรีในระดับภูมิภาคเนี่ยจะเป็นข้อตกลงการค้าเสรีที่ครอบคลุมผลผลิตทางเศรษฐกิจประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกซึ่งก็จะเรียกได้ว่าเป็นข้อตกลงการค้าเสรีที่ใหญ่แล้วก็ครอบคลุมผลผลิตทางเศรษฐกิจที่มากที่สุดในโลกในที่มีอยู่ในขณะนี้ แต่นี้เรื่องของอาเซบเนี่ยมันก็มีขึ้น เมื่อในช่วงปีที่แล้วหรือว่า สองถึงสาม ปีที่แล้วเราก็ได้ยินชื่อกันนะครับคู่ขนานไปกับเรื่องของการผลักดันข้อตกลงการค้า ที พี พี ซึ่งตอนนี้ก็กลายสภาพเป็น ซี พี ที พี พี ไปแล้วหลังจากสหรัฐถอนตัวออกมาตอนสมัยประธานาธิบดีทรัมป์ ซึ่งในช่วงที่ประธานาธิบดีทรัมป์ถอนตัวจาก ที พี พี มาก็หมายถึงว่า สหรัฐเนี่ยไม่มีส่วนร่วมอยู่ในการทำความตกลงการค้าเสรีในระดับภูมิภาคกับ ประเทศเอเชียแปซิฟิกเลย นั้นนักวิเคราะห์ด้านการค้าก็มองว่าอันนี้จะทำให้สหรัฐเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะเสียเปรียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียเปรียบจีนเพราะว่าจีนก็จะได้โอกาสจากอาเซบเนี่ยเพื่อที่จะสร้างความพึ่งพาทางเศรษฐกิจกับประเทศที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐในเอเชียแปซิฟิก แล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์หรืออิทธิพลด้านการค้ากับประเทศเหล่านี้ได้นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามในเมื่อสหรัฐก็ไม่ได้กลับเข้าไปนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ก็อาจจะมองในแง่ของข้อดีข้อเสีย เปรียบเทียบกันคือในขณะที่มองว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะเสียเปรียบ ถูกภาวะการนำจากจีนเข้ามาแย่งชิงไป แล้วก็อาจจะเสียเปรียบในบางตลาดก็ตามเนี่ยแต่ก็นักวิเคราะห์ก็ยังมองในแง่บวกว่าอย่างน้อยข้อตกลงอาเซบก็ยังจะเป็นเครื่องยืนยันว่าระบบการค้าเสรีมันสำคัญ แล้วก็เป็นเครื่องช่วยยืนยันว่าการค้าเสรีในภูมิภาคเนี่ยก็จะช่วยต้านกระแส protectionism หรือลัทธิหรือว่าความต้องการที่จะปกป้องผลประโยชน์ด้านการค้าเฉพาะตนเอาไว้ ส่วนว่านักวิเคราะห์ก็ไม่ได้ให้ความเห็นว่าสหรัฐเนี่ยจะสามารถกลับเข้าไป re-engage หรือว่าเข้าไปร่วม มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในรูปแบบรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งได้อย่างไรนั่นก็เป็นการมอง ของนักวิเคราะห์ในเรื่องของ การเสียเปรียบของสหรัฐที่ว่าไม่มีส่วนร่วมอยู่ในข้อตกลงการค้าเสรีใดๆในระดับภูมิภาคขณะนี้ที่สำคัญครับคุณโสพล
ครับ เดี๋ยวคุณจำเริญจะกลับมาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เป็นเรื่องของไวน์ฝรั่งเศส ซึ่งคุณจำเริญนี่ตอนนี้เดี๋ยวขอไป ดมกลิ่นไวน์ก่อน <laughs> แต่ก่อนหน้านั้นนะฮะ
เดี๋ยวขอ
<laughs> ขอหน้านะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณคมสันได้ได้มีรายงานบ้างนะครับคุณคมสันรออยู่ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะฮะอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยภายในบ้านแบบใหม่นะฮะบอกว่ากันว่าใช้สัญญาณ Wi-Fi ที่อยู่ในบ้านที่ลอยอยู่ในบ้านเนี่ยแหละตรวจจับผู้บุกรุกได้ใครจะเข้ามาขโมยอะไรในบ้านเนี่ยตรวจจับได้อ่ะเชิญเลยครับคุณคมสัน
ครับคุณทรงพจน์ครับเรื่องความเป็นส่วนตัวกับเรื่องความปลอดภัยครับปกติเราก็อยากได้ทั้งสองอย่างแต่ในความเป็นจริงครับบางทีเราก็เลือกไม่ได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราอยากจะได้ความปลอดภัยในบ้านเราก็อาจจะต้องติดกล้องวงจรปิดหรือว่าตัวเซ็นเซอร์แต่บางคนรู้สึกไม่สบายใจครับที่จะมีกล้องมาคอยบันทึกการอยู่อาศัยของพวกเขาล่าสุดครับมีบริษัทแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐนำเสนอทางออกครับที่ใช้การตรวจจับความเคลื่อนไหวผ่านสัญญาณ Wi-Fi เขาบอกว่าวิธีนี้ครับได้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ผู้จัดการฝ่ายการผลิตครับแดเนียล บูกอสจากบริษัท Origin Wireless เขาบอกว่าปกติเราใช้สัญญาณ Wi-Fi ตามบ้านอยู่แล้วนอกจากจะช่วยเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับทางบริษัทได้พัฒนาเทคโนโลยีจนทำให้สามารถใช้ Wi-Fi เพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็ประมวลผลความเคลื่อนไหวของสิ่งของหรือว่าบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ได้เขาเรียกระบบนี้ว่า Hex Home ลองนึกภาพตามแบบนี้ดูนะครับสัญญาณ Wi-Fi จะกระจายครอบคลุมพื้นที่ในบ้านพักรวมถึงอาคารครับทีนี้พอมีความเคลื่อนไหวในบริเวณนั้นจากที่ตัวคลื่นอยู่นิ่งๆสัญญาณ Wi-Fi ก็จะมีการหักเหมีการสะท้อนคลื่นสัญญาณจะเปลี่ยนไปครับทางบริษัทหยิบจับเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้วิเคราะห์แล้วก็แสดงผลข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับผู้ใช้งาน อย่างบ้านหลังหนึ่งไม่มีกล้องวงจรปิดแต่ว่าติดสัญญาณ Wi-Fi ครับแล้วก็ใช้การเก็บข้อมูลรวมถึงการวิเคราะห์คลื่นสัญญาณจากระบบ Hex Home พอมีความเคลื่อนไหวภายในบ้านจากการบุกรุกของคนภายนอกนะครับบริเวณที่มีสัญญาณ Wi-Fi ปกคลุมระบบก็จะสามารถรู้ได้ทันทีแล้วก็ส่งไปเตือนเจ้าของบ้านผ่านแอปพลิเคชันในมือถือแบบ Real Time เลยทีเดียว บางคนก็อาจจะเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราเผลอเปิดพัดลมทิ้งไว้ล่ะหรือว่าเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาไว้ที่บ้านระบบไม่แจ้งเตือนเราทั้งวันเหรอครับทางบริษัท Origin Wireless ก็บอกว่าระบบนี้สามารถแยกแยะได้ฮะระหว่างสิ่งที่เป็นวัตถุแล้วก็สิ่งที่มีชีวิตรวมถึงสามารถแยกแยะสัตว์เลี้ยงแล้วก็บุคคลได้อีกด้วย ความฉลาดของเทคโนโลยีตัวนี้ครับเขาเชื่อว่าจะสามารถบ่งบอกถึงขั้นรายงานเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณนั้นนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีผู้สูงอายุพักอยู่ที่บ้านแล้วเกิดพลัดตกล้มลงระบบนี้ครับจะสามารถเก็บข้อมูลประมวลผลจนรู้ได้ว่ามีความเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเกิดขึ้นแบบฉับพลันแล้วก็หยุดช้าลงจนนิ่งสนิท ข้อมูลแบบนี้ครับระบบจะสามารถคิดวิเคราะห์ได้ว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุของบุคคลภายในบ้านได้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะครับจากสัญญาณ Wi-Fi ที่เราคุ้นเคย ในอนาคตครับเราอาจจะได้ใช้ประโยชน์มากขึ้นจากสิ่งนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยครับ คุณสมพศครับ
ครับผมน่าสนใจมากนะฮะน่าสนใจมากสำหรับการนำระบบ Wi-Fi เอามาใช้ในการตรวจจับนะฮะผู้บุกรุกหรือใครที่จะเข้ามาภายในบ้านไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่นะฮะ กลับไป ที่เรื่องที่เกริ่นเอาไว้นะครับคุณจำเริญจะมาเกี่ยวกับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของไวน์ฝรั่งเศสแต่ว่า มีมีเรื่องของการติดป้ายด้วยใช่ไหมคุณจำเริญ
ก็ เป็น
Sparkling Wine
เป็นข้อโต้แย้งนิดหน่อยระหว่างแชมเปญกับ sparkling wine เรื่องของแชมเปญกับ
อ่า
sparkling wine และคุณรัตพลคุณทรงพจน์เนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับแชมเปญเพราะมีโอกาสได้เปิดแชมเปญฉลองบ่อยส่วนผมว่าคุณคมสันเนี่ยอาจจะได้แค่ sparkling wine หรือว่า spy wine cooler นะครับ
เหล้าขาวแล้วกัน
<laughs> ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงบอกว่า แชมเปญกับ sparkling wine เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ ทุกแชมเปญเนี่ยมันเป็น sparkling wine นะครับแต่ไม่แต่ว่า ไม่ทุกแชมเอาเงี้ยผมพูดงี้ดีกว่า sparkling wine เนี่ยเป็นคำจำกัดความที่กว้างกว่า นะครับหมายถึงไวน์ที่แบบว่ามีฟอง
อืม
bubble แล้วก็อัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่แชมเปญเนี่ยเป็น sparkling wine ชนิดหนึ่งที่มีแหล่งที่มาโดยเฉพาะคือจากย่านแชมเปญของฝรั่งเศสซึ่งเขาเนี่ยจดทะเบียนคุ้มครองในเรื่องแหล่งที่มา ทีนี้เรื่องนี้มันก็เกิดเป็นข้อโต้แย้งนิดๆขึ้นมาเพราะว่า เมื่อวันจันทร์อุตสาหกรรมแชมเปญฝรั่งเศสเนี่ยตำหนิ หรือว่าต่อว่ากฎหมายใหม่ของรัสเซีย ที่กำหนดให้ผู้ที่จะส่งแชมเปญเข้าไปขายในรัสเซียจะต้องติดป้ายระบุว่าสินค้าดังกล่าวเป็น sparkling wine เสริมเข้าไปด้วย ซึ่งทางผู้ผลิตไวน์ของฝรั่งเศสก็บอกว่าอันนี้จะเป็นการด้อยค่า
อืม
แชมเปญของตนเพราะจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยบอกว่าเอ๊ะแยกแยะไม่ออกว่า
อืม
ตกลงมันแชมเปญหรือมัน sparkling wine ว่าในในแง่ของฝรั่งเศสเนี่ยแชมเปญเนี่ยถือว่ามี
อืม
niche มีส่วนแบ่งตลาดที่เฉพาะเจาะจงเป็นไวน์ชั้นดีนะครับ
อืม อืม
ซึ่งเป็นไวน์ชั้นดีแล้วแชมเปญเนี่ยเป็น sparkling wine ชั้นหนึ่งประเภทหนึ่งก็ตามแต่เป็น sparkling wine ที่มีแหล่งที่มาโดยเฉพาะคือจากย่านแชมเปญ กระบวนการผลิตเฉพาะเจาะจง นะครับต้องใช้มือเก็บองุ่นมีการคั้นน้ำสองคั้นสอง ครั้งในสถานที่เฉพาะแล้วพันธุ์องุ่นก็มักจะใช้พันธุ์องุ่นเจ็ดประเภท งั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทางผู้ผลิต แชมเปญของฝรั่งเศสก็บอกว่า กฎหมายของรัสเซียอันนี้ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยจะไม่สามารถแยกแยะ หรือว่าได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนว่า อะไรเป็นอะไร นะครับแล้วก็บอกว่าแชมเปญของตัวเองเนี่ยได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ในเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดที่มาใน
อืม
ยี่สิบ ประเทศของโลกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางรัสเซียทำอันนี้ก็ไม่ถูกต้องและตอนนี้ก็ทางผู้ผลิตไวน์แชมเปญของฝรั่งเศสก็บอกเรียกร้อง ให้ยุติการส่งแชมเปญเข้าไปขายในรัสเซียชั่วคราวครับ
อืมโอเคครับอ่ะเป็นที่กระจ่างแจ้งนะครับ ต่อไปถ้าเห็นว่าติด Sparkling Wine เนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นแชมเปญจากฝรั่งเศสก็เป็นได้นะฮะแต่ไม่ว่าอะไรนี่
อ่าไม่
อ่า
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าจริงๆ sparkling wine เนี่ยมันจะมีความหมายกว้างกว่าแต่ถ้าบอกว่าแชมเปญจริงๆเนี่ยแชมเปญจริงๆจะหมายถึงมาจากย่านแชมเปญของฝรั่งเศสแต่ตอนเราก็มักจะใช้เรียกกันทั่วๆไปขอแชมเปญแชมเปญซื้อแชมเปญจากชิลีแชมเปญจากแคลิฟอร์เนียซึ่งอันนั้นไม่ใช่แชมเปญแท้จริง
ต้องมาจาก ครับ
มันคือ sparkling wine
ครับงั้นเดี๋ยวขอไปเปิดแชมเปญก่อนครับโอเคครับสำหรับวันนี้ <laughs> ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับใครที่ต้องการติดตาม วี โอ เอ ทางด้านอื่นๆนะฮะก็มีทั้งทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะครับทางสื่อสังคมออนไลน์ Facebook เอ่อ YouTube Instagram แล้วก็ Twitter ด้วยตอนนี้นะครับลากันไปเลยครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ